ไอด้าเริ่มได้ลูก ไหนเลขหนึ่งครับ เอาเลขหนึ่งก่อน ถูกต้องวาง ต่อไปเลขอะไรครับ เลขสองเก่งมากครับ ต่อไปเลขอะไรครับ เลขสามอยู่ตรงไหนครับ เก่งมาก ต่อไปเลขอะไรครับ สี่เยี่ยมเลย ต่อจากสี่เลขอะไรเอ่ย เลขห้า
เห็นไอ้ด่ามันเฮ็ดเป็นบ่เบิ่งไอ้ด่าก่อนผู้ฟ้าเฮ็ดเป็นบ่
ต่อไปเลขอะไรครับ ไหนครับเลขหกอยู่ตรงไหนครับ อ้าววางเลย น้องไอด้าสลับที่ก่อนสลับที่ก่อน อยากวางตรงไหนสลับที่กันเลยสลับให้หมดเลยครับสลับให้หมดเลย เก่งมากเดินตามลูกศรมา ช้าๆครับช้าๆเดินมาเดินมาครับ เอาตัวต่อไปเดินมาอีก นั่นแหละเก่งแล้วครับ เดินมาเลยลูกเดินมา เสร็จแล้วหนู ดูคู่แรกก่อนคู่แรกก่อน อ้าวเลขอะไรมีน้อยกว่า สลับหรือยัง เก่งมากเลขต่อไปคู่ต่อไปคือเลขอะไรกับเลขอะไร ดูคู่ต่อไปคู่ที่สองเอามือชี้ดูสิลูก ตัวไหนตัวไหนมาก่อน3กับ4ตัวไหนมาก่อน สลับหรือยัง สลับแล้วเอาคู่ต่อไปเลขอะไร สลับไหมครับ สลับไหมครับ สลับหรือยัง สลับแล้ว ต่อไปดูลูกศร เดินตามลูกศรเลยลูก ครับเก่งแล้วเห็นไหมไอด้าเริ่มเก่งแล้วครับ ครับ โอ้เยี่ยมเลย ครับ ครับ ถูกแล้วลูกถูกแล้วลูก ต่อไปดูก่อนเลขหนึ่งกับเลขสามเลขอะไรมาก่อนเนาะ เลขหนึ่งถูกหรือยังคู่นี้ถูกหรือยังถูกแล้วค่ะต่อไปคู่ที่สองค่ะ เลขอะไรกับเลขอะไรลูก เลขห้ากับเลขสองเนาะถูกหรือยังถูกแล้วค่ะเก่งจังเลยต่อไปคู่ที่สาม เลขอะไรลูก อุ้ยเลข4กับเลขอะไรนะ เลข6คุณครูฟังไม่ชัด ที่ถูกหรือยัง ถูกแล้วต่อไปเดินต่อไปเดิน เอ้าเห็นไหมเนี่ย ไอด้าก็สุดยอดเลย ครับ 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 ต่อไปดูจับคู่ เลข1กับเลข2เลขอะไรมาก่อน ถูกหรือยังครับ ถูกแล้วครับต่อไป คู่ที่2ครับ ถูกหรือยังครับ ถูกแล้วค่ะต่อไปคู่ที่3ครับ ถูกแล้วค่ะเดิน เดินมาเลย ครับ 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 โอ้เก่งจังเลยคราวนี้ดูคู่แรกก่อนเลข3กับเลข2ตัวไหนมาก่อน จริงหรือเปล่า เราต้องสลับที่ไหมครับ สลับค่ะ ถูกแล้วเมื่อกี้นี่เลข3อยู่ก่อน <laughs> เราสลับที่ไหมครับ เลข5กับเลข4สลับไหมครับ ยังไม่สลับสลับหรือยังครับ สลับไหมครับ สลับที่แล้วเนาะ ต่อไปอ้าวเคลื่อนมา เอาเลขอะไรก่อน เอาชี้ไปทางไหน ไปที่ไหนครับ อ้าวเดินมาเลย ต่อไป ไปตรงไหนไปตรงไหนชี้ก่อน ครับ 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 ต่อไปเลข4กับเลข3สลับไหมครับ สลับค่ะทำยังไงลูก สลับยังไงเอ่ย เลข3ไปตรงไหนครับ ไปหรือยัง ยัง เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วค่ะโอ้ เก่งจังเลยตบมือตัวเองด้วยดังๆดังๆ เห็นไหมเอาทำแบบนี้ทำแบบนี้เก่งแล้วนั่นไง ถูกต้องเก่งมาก